สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Zombie Tidal Wave สองพันสิบเก้า ฮันเตอร์ชอ ชาวประมงหนุ่มที่เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวใต้ทะเล และนั่นมันก็ได้ปลุกเหล่าซอมบี้ใต้ทะเลให้กลับขึ้นมา และครั้งนี้มันไม่ได้มาธรรมดา เพราะมันมาพร้อมกับคลื่นยักษ์ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ฮันเตอร์หรือพระเอกได้ออกสำรวจทะเลพร้อมกับเพื่อนรักอย่างเรและเจตา พวกเขาได้พบกับความผิดปกติ เมื่อทะเลมีแสงเรืองสีที่หาสาเหตุไม่ได้ และในขณะที่เรกำลังตกปลาอยู่ เขาก็ได้บังเอิญเจอกับศพลอยขึ้นมา ทันทีที่พวกเขาเอาศพขึ้นมาที่บนเรือ ความน่ากลัวจึงได้เริ่มต้นขึ้น เพราะศพที่พวกเขานำกลับมานั้น มันสามารถฟื้นคืนชีพได้ และมันก็ได้กัดไปที่คอของเจต้าจนเลือดสาด ฮันเตอร์จึงรีบเอามีดแทงมันทันที แต่เขาก็ต้องพบว่ามันฆ่าไม่ตาย พวกเขาจึงจับมันโยนกลับลงทะเลไปอีกครั้ง แล้วก็รีบพาเจต้าไปส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นฮันเตอร์ก็ได้แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายตำรวจโคนี่ แต่เมื่อพาเขาไปดูณจุดเกิดเหตุ อาโคนี่กลับไม่เชื่อว่ามีซอมบี้อยู่จริง ฮันเตอร์จึงได้ใช้กล่องยนต์ลงไปสำรวจที่มาของทะเลที่เรืองแสง และมันก็ทำให้เขาพบว่าข้างใต้นั้นมีเรือบรรจุสารเคมีเรืองแสงจมอยู่ใต้ทะเล และในทันใดนั้นเขาก็พบอีกเรื่องว่า ตอนนี้กำลังมีฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่กำลังว่ายน้ำเข้ามา เมื่อพวกเขาได้เห็นกับตาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาโคนีรีบแจ้งให้คนอพยพออกจากชายหาดทันที ซึ่งฮันเตอร์เองก็ได้โทรไปแจ้งเคนนี่หรือนางเอก ให้เธอแยกคนไข้อย่างเจด้าไว้ เพราะเธออาจจะติดเชื้อซอมบี้ก็ได้ ณชายหาดที่ดูเหมือนว่ากำลังจะมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามา ผู้คนต่างพากันหนีด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่ใช่แค่คลื่นยักษ์อย่างเดียวที่มา แต่มันกลับมีฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่มาด้วย นั่นจึงหมายความว่าความตายกำลังเข้ามาเยือน คลื่นยักษ์ได้ถาโถมเข้ามาพร้อมกับฝูงซอมบี้ ฮันเตอร์กับอาโคนี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ พวกเขาจึงช่วยผู้คนบนหาดเท่าที่จะช่วยได้ ในด้านของเคนซี่ก็ได้ย้ายคนไข้อย่างเจด้ามาอยู่ในห้องกักโรค ตอนนี้เหตุการณ์กำลังวุ่นวายไปหมด เพราะคลื่นกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า ณชายหาด ซอมบี้เริ่มลุกขึ้นมากัดคน และมันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนที่ถูกกัดก็จะกลายเป็นพวกเดียวกับมัน ฮันเตอร์กับอาโคนี่พยายามช่วยคนที่รอดอยู่ให้ได้มากที่สุด ในด้านของเรก็ได้เฝ้าอยู่เจด้าอย่างใกล้ชิด ซึ่งในขณะนั้นเองเจด้าก็ได้ฟื้นขึ้นมา แต่ทว่าตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นซอมบี้ และไล่กัดคนในโรงพยาบาลทั่วไปหมด ซึ่งก็โชคดีที่เรเอาชีวิตรอดมาได้ และเขาก็ได้ช่วยเคนซี่ ที่กำลังหนีเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้เช่นกัน เธอพยายามคิดว่ามันเป็นแค่โรคติดต่อ แต่เปล่าเลยมันคือศพเดินได้ต่างหาก และในตอนนี้พวกมันก็กำลังจะพังประตูเข้ามาหาพวกเขา ในด้านของฮันเตอร์กับอาโคนี หลังจากที่ช่วยคนจำนวนหนึ่งได้ พวกเขาก็ได้ขับรถเพื่อไปช่วยครอบครัวของเขาต่อ ซึ่งระหว่างทางก็มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ขอติดรถไปด้วยเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงฐานทัพที่มีเครื่องบินสื่อสารและอาวุธเป็นจำนวนหนึ่งฮันเตอร์และทุกคนจึงมีแผนว่าจะใช้อาวุธพวกนี้ป้องกันตัวและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกพื้นที่จะเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่หิวโหยและในระหว่างนั้นชายหนุ่มคนนั้นที่มากับแฟนก็ได้ผลักแฟนสาวของเขาตกไปให้ฝูงซอมบี้กินเพื่อที่เขาจะได้เอาชีวิตรอดไปซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเขานั้นเห็นแก่ตัวมากแค่ไหนเมื่อเขามาอย่างฐานทัพด้วยความกลัวบวกกับความขี้ขลาดของชายหนุ่มคนนั้นเขาก็ได้แย่งปืนไปจากนายตำรวจลูกน้องของอาโคนีเพื่อขู่ให้เอาปืนพวกนั้นไปยิงซอมบี้เองและเขาก็ได้ยิงนายตำรวจลูกน้องของอาโคนีจนเสียชีวิตฮันเตอร์ที่เห็นเหตุการณ์จึงฟาดไปที่ต้นคอของเขาจนสลบแล้วก็ล็อกเขาไว้กับโต๊ะข้างนอกที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ทั้งด้านของอาโคนีเขาก็ประกาศวาระฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือส่วนฮันเตอร์ก็พยายามหาสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะมันดูไม่ชอบมาพากลสักเท่าไหร่พวกเขาต้องหาความจริงพร้อมกับต้องคอยจัดการซอมบี้ไปด้วยทั้งคู่ได้ใช้โล่ของทหารทลายวงล้อมของซอมบี้ที่รอพวกเขาอยู่หน้าประตูซึ่งฮันเตอร์ก็ได้ยิงระเบิดใส่ซอมบี้ฝูงหนึ่งแต่แล้วเขาก็ต้องพบว่ามันไม่ยอมตายและที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือกำลังจะมีคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังซัดเข้ามาอีกรอบในด้านของซาเมนธาหรือแซมซึ่งก็เป็นลูกสาวของเคนซี่ที่กำลังเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ซึ่งแฟนหนุ่มของเธออย่างเด็กก็ได้เสียสละในสิ่งที่ตัวเองรักในการเบี่ยงเบนความสนใจซอมบี้เพื่อให้แซมหนีไปได้ซึ่งฮันเตอร์กับอาโคนีก็ได้มาช่วยเธอไว้ได้ทันส่วนแฟนหนุ่มของเธอนั้นไม่รอดเพราะเขาถูกซอมบี้กินอย่างหิวโหยในด้านของลูกสาวอาโคนีก็ได้หนีไปยังบ้านบนภูเขาซึ่งมันก็เป็นบ้านของคนประจำเมืองอย่างคริสคอร์ตที่เขามีซอมบี้ไว้ทดลองมีกล่องสินค้าที่เป็นระเบิดซึ่งสาเหตุทุกอย่างอาจจะมาจากเขาก็ได้ณตอนนั้นเทอานีก็ได้ขอยืมเครื่องมือสื่อสารเพื่อที่จะติดต่อกับพ่อของเธออย่างน้อยก็เพื่อให้พ่อรู้ว่าเธอปลอดภัยในด้านของชายหนุ่มที่ถูกล็อกไว้กับโต๊ะเมื่อฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้ใช้กุญแจที่ตกอยู่ข้างศพของนายทหารมาปลดล็อกตัวเองแต่แล้วในขณะนั้นก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาจู่โจมเขาและซอมบี้ตัวนั้นก็คือแฟนสาวของเขาที่เขาเพิ่งจะฆ่าเธอนั่นเองส่วนฮันเตอร์กับอาโคนีหลังจากที่ช่วยแซมเขาก็มาช่วยกับเคนซี่ที่โรงพยาบาลต่อซึ่งแซมก็ได้อาสาเอาเครื่องประชาสัมพันธ์มาประชาสัมพันธ์เพื่อให้แม่เธอรู้ว่าเธอมาช่วยแล้วและในตอนนั้นเองก็มีพยาบาลซอมบี้เอาหัวทะลุประตูเข้ามาหมายจะกัดเธอจนทำให้เธอตกใจจนเสียสติแต่เธอก็จัดการมันได้ในที่สุดซึ่งในตอนนี้ซอมบี้ก็หลั่งไหลเข้ามาในโรงพยาบาลฮันเตอร์กับอาโคนี่ที่กำลังจัดการกับพวกมันเขาก็ได้เจอกับเคนซี่และเรย์เข้ามาพอดีพวกเขาจึงพากันไปหาอาโทนี่ที่บ้านบนเขา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานที่นั้นจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วเมื่อทุกคนมาถึงอาโคนีก็ได้ใช้วิทยุขอความช่วยเหลือแต่ในขณะนั้นนั่นเองซอมบี้ที่คริสคอร์ดเก็บมาทดลองก็ได้หลุดออกมาขาโทนี่ที่ได้ยินเสียงความผิดปกติเขาจึงรีบลงไปดูที่ห้องใต้ดินทันทีและในตอนนั้นมันก็ทำให้เขาถูกซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าที่แขนส่วนพวกคนที่เหลือก็เพิ่งจะรู้ว่าในบ้านหลังนี้มีซอมบี้อยู่ด้วยเมื่อทุกคนช่วยกันจัดการซอมบี้เรียบร้อยหลังจากนั้นทุกคนก็ได้รู้ความจริงว่าคริสคอร์ดมีโครงการวิทยาศาสตร์โดยการทดสอบเพื่อหาว่าอะไรที่จะสามารถหยุดพวกซอมบี้ได้ซึ่งของเหลวในตัวมันบ่งบอกแล้วว่ามันคือฟอสฟอรัสที่เป็นเหตุทำให้ทะเลเรืองแสงและเลเซอร์ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะหยุดพวกมันได้เมื่อคริสคอร์ดพูดจบพวกเขาจึงวางแผนที่จะกำจัดซอมบี้และก็ระเบิดต้นตอของพวกมันทิ้งเพื่อจบเรื่องทั้งหมดทางด้านของฮันเตอร์กับเคนซี่ทางคู่ก็อาสามากำจัดซอมบี้เพื่อเปิดทางให้ทุกคนได้ออกไปจากที่นี่และทั้งคู่ก็พยายามยัดพวกมันเข้าไปในเครื่องบดไม้อย่างไร้ความปราณีหลังจากนั้นพวกเขาก็พากันออกมายังถ้ำริมชายหาดเพื่อที่จะดำเนินแผนการต่อไปแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนั้นอาการของอาโคนี่จะเริ่มแย่แล้วเพราะที่เขาไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ทันทีนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาถูกกัดที่แขนเชื้อมันก็เลยแพร่ไปยังสมองช้าหน่อยแต่นั่นก็ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่รอดแล้วเขาจึงตัดสินใจบอกความจริงกับทุกคนว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อน รีวอกฟาร์มาซูติคอลเขามาที่นี่และอ้างว่ามีความคืบหน้าครั้งใหญ่เกี่ยวกับยาชะลอความเยาว์วัยพวกเขาจึงทดสอบมันกับมนุษย์และหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากองค์กรอาหารและยาในสหรัฐในตอนนั้นพวกมันได้นำคนจำนวนหนึ่งเข้ามาซึ่งตำรวจอย่างเขาก็ต้องตรวจสอบอย่างมั่นใจว่าเรื่องจะไม่แพร่งแพร่ออกไปเพราะหนึ่งในคนไข้ที่ว่านั้นคือภรรยาของเขาพวกนั้นจ่ายเงินจ่ายค่าเดินทางและรับรองว่าภรรยาของเขาจะได้รับการรักษาที่ดีที่สุดแต่พวกเขาก็โกหกจริงๆแล้วยามันยังไม่สมบูรณ์และไม่ควรเอามาทดลองกับมนุษย์ด้วยซ้ำเพราะผลข้างเคียงมันร้ายแรงมากแล้วเมื่อมันเกิดความผิดพลาดขึ้นเขาก็พูดอะไรไม่ได้อีกต่อไปเพราะถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดพวกนั้นจึงส่งคนไข้กับพนักงานขึ้นเรือไปจากนั้นก็ทำให้เรือจมเพื่อปกปิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแต่เป้าหมายจริงๆของคนพวกนั้นก็คือมันไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันได้ผลเพราะปฏิกิริยาการตอบสนองของยามันน่ากลัวซึ่งมันก็ไม่ใช่ผลข้างเคียงแต่มันเป็นผลที่น่าปรารถนาพวกนั้นต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงคนให้กลายเป็นอาวุธเมื่อความจริงทุกอย่างถูกเปิดเผยเหล่าซอมบี้ก็เริ่มบุกเข้ามาทันทีทาเอน่าเอาระเบิดทิ้งไว้ให้พ่อและก็ได้บอกลาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งก่อนที่พ่อของเธอจะกลายเป็นซอมบี้เขาก็ได้ระเบิดซอมบี้ในถ้ำให้ตายไปพร้อมกับเขา หลังจากนั้นฮันเตอร์ก็ดำเนินการทำตามแผน เขาขับรถสามล้อและเปิดเพลง เพื่อหลอกล่อให้ซอมบี้ลงไปในน้ำที่มีกระแสไฟวิ่งอยู่ แต่ทว่าในตอนนั้นรถที่เขาขับมา มันเกิดการติดลมซะก่อน มันจึงทำให้เขาต้องลงไปสู้กับซอมบี้ จนตัวเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ทางด้านของเคนซี่ก็เลยขับรถสามล้อหลอกซอมบี้แทน จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการกับซอมบี้ได้ ส่วนเรทานี่กับคริสคอตก็ได้ไปจัดการกับเรื่องต้นเหตุที่ใต้ทะเล และตอนนั้นคริสคอตก็ถูกซอมบี้กัด ในขณะที่เขากำลังเอาระเบิดไปติดกับเรือต้นเหตุ เรที่เห็นเหตุการณ์จึงไม่มีทางเลือก เขาจึงบอกให้อาเทนี่รีบว่ายน้ำออกไปให้ไกลที่สุด ส่วนเขาก็ตัดสินใจยอมระเบิดตัวเอง ไปพร้อมกับเรือต้นเหตุและฝูงซอมบี้ เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง พวกเขาก็ต้องพบว่ามีแค่ฮันเตอร์ เคนซี่ แซม และเอธานาที่ยังมีชีวิตอยู่ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น มันสร้างความสูญเสียยิ่งใหญ่มหาศาล และพวกเขาก็ได้ให้สัญญาว่าพวกเขาจะรักกัน และก็ดูแลกันให้มากที่สุด ซึ่งสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ได้แต่กอดคอกันมองไปที่ทะเล ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพของเหล่าซอมบี้ และหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปแค่ สี่จุดสาม คะแนน และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ